เคยพูดเมื่อไหร่ว่าเป็นกัญชาเสรี ไม่เคยครับ เสรีอย่างไรก็ต้องอยู่ในกรอบทางการแพทย์และสุขภาพ แม้กระทั่งคนที่ไม่เห็นด้วยก็ยังกลัวเสียคะแนนจากพวกท่านนี่แหละครับก็เลยไปพูดว่าการแพทย์โอเคสุขภาพโอเคแต่เสรีไม่โอเค กลัวพวกท่านไม่เลือกไงแต่พวกท่านก็ไม่เลือกอยู่ดีแหละเพราะเห็นพฤติกรรมเขาแล้วนะครับเห็นพฤติกรรมเขาไปแล้ว ผมถึงกราบเรียนว่าดีแล้วครับที่มันเกิดเหตุเช่นนี้ครับท่านครับท่านจะได้ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป หนึ่งล้านกว่าเสียงที่มอบให้พรรคภูมิใจไทยเมื่อคราวที่แล้วใน นโยบายกัญชาทางการแพทย์นะครับผมกราบเรียนนะ นโยบายกัญชาทางการแพทย์และพวกท่านคือทำให้พรรคภูมิใจไทยได้ เข้ามาบริหารบ้านเมืองในช่วงสี่ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะเราทำทำทำ เราทำการสำรวจว่าคะแนนนะครับมันเพิ่มมาจากไหนก็มาจากพวกท่านนี่แหละครับก็ขอเพิ่มมากกว่านี้แล้วกันครับแล้วทุกอย่างมันก็จะ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีการที่จะ เอ่อเป็นอื่นไปได้ หลักการยังอยู่นโยบายยังอยู่การปฏิบัติทำเรียบร้อยแล้วร่างกฎหมายยังอยู่เหตุผลยังอยู่ นะครับคนที่จะไม่อยู่คือคนที่ต้านกัญชาครับ